มาค่ะ วันนี้เรามาเอาหิมะออกจากรถกัน หลังจากที่หิมะมันตกนะคะ เห็นไหมคะ มันขาวไปหมดเลย ขาวโพลนไปหมดเลย เห็นไหม มันก็หนาอยู่ มันตกสองวัน เนี่ยค่ะ ความหนาของหิมะนะ พอดีว่าแปรงมันอยู่ในรถ แล้วดันไม่ได้เอาแปรงออก งานเข้า ทำไง เขี่ยให้ดูก่อน อู้เย็น ทำยังไง ต้องเอาเอาออกทำไงเย็นเย็น แปรงมันอยู่ในรถ แปรงที่ปัดอ่ะ อืม You can take away this side first นะ Chap blood inside. You can use that one. ทำยังไง บอกแล้วให้เอาแปรงออก I tell you to take blood out, you forgot. เห็นไหม ทำยังไงคราวนี้ เย็นเจี๊ยบ คนลืมแปรงก็ต้องปัดนะคะ มันต้องเอาออกแบบนี้นะ มันแข็งอ่ะ มันเป็นน้ำแข็งนี่เตรียมอันนี้มา จะมาคุมจะรอดไหมพรุ่งนี้ เพราะงั้นพอเวลาเปิดนะ มันก็หิมะมันก็จะเข้าไปในรถ เปิดได้ไหมอ่ะมัน เย็นเจี๊ยบ มันก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะตรงกระจงกระจก Yeah, in the back. Yeah, it's okay. Take it up. อ่ะ เองกลางทิ้ง กุญแจมันอยู่ไกล โอเค ได้แล้ว นี่ก็ต้องเอาออก หนามาก อู้อากาศดีอ่ะ ได้แล้ว นั่น อุปกรณ์ในการเอาออกของเรา <laughs> แปรงของเรา อันนี้แปรงกวาดพื้นแปรงกวาดพื้นจะเป็นอย่างนี้ เหมือนแปรงบ้านเราที่เราใช้ขัด ขัดพื้นบ้านเราอ่ะ หนาเลยนะดูสิให้ดูความหนา ของหิมะ หนาอยู่นะ คืนนี้ก็อย่าตกอีกแล้วกันนะ ตกก็เบาๆก็พอไม่ต้องตกหนัก แต่วันนี้ไม่หนาวมากนะหิมะตกก็ไม่หนาว ปกตินะหนาวมากติดลบ ให้ดู เห็นไหมคะ มันใช้เวลานะ ใช้เวลามาก ดูสิ เต็ม นะ อันนี้ก็ที่จอดรถข้างๆบ้าน เขาไปแล้วเมื่อเช้าก็ได้ยินเขาขูดขึดขึดขึดอยู่เหมือนกันตั้งแต่เช้า คือถ้าจะออกไปไหนก็ต้องเตรียม เตรียมปัดแบบนี้นะ ถ้าถ้าหิมะตกนะเราก็ต้องปัด แล้วก็ปล่อยให้มันละลาย เราต้องสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเพื่อให้มันมีความร้อนข้างในแล้วก็ให้ น้ำแข็งที่มันเกาะอยู่ที่กระจกละลาย หนาอยู่นะดูดิ ประมาณสองสามสองนิ้วได้ไหม สองนิ้วสองนิ้วครึ่งประมาณ หนาดูดิ เราก็เห็นเขาปิดเราก็จะมาปิดมั่ง ซื้อมาแต่ไม่เคยใช้เลย ด้วยความขี้เกียจนะ หนาวมาก อากาศดี ทุกทีเราจะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันกันนะคะวันนี้มีแดดนิดนึงชื่นใจ เห็นไหม รอบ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 พรีเซนเตอร์กวาด เดี๋ยวจะลองไปสตาร์ทรถดูนะคะว่า โอเคไหม
Huh?
เผื่อว่าสตาร์ทคาวโซ
If you want to go to, uh, go to uh, stream, you can go to stream.
No, I have bikes.
Well, you put more inside.
เอ็น มันไม่ยากนะ แต่เราเตี้ยไง <laughs> เวลาเรากวาดข้างบนหลังคาเราก็จะกวาดไม่ถึงไง เราไม่ได้เราก็เลยต้องใช้เขากวาดเพราะเขาสูง เราเตี้ยเวลาข้างบนหลังคาน่ะ ต้องปีนไงลำบากลำบน แต่ถ้าเกิดจากแฟนทำให้มันก็จะสบายหน่อยเพราะว่า เขาสูงอ่ะเขากวาดได้ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆตรงหน้าต่างนะคะ ว่ามัน มันเป็นน้ำแข็งจริงๆ แต่วันนี้ถือว่าอากาศมันโอเคนะ อากาศดี พาไปดูใกล้ๆกันนะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยก็คือน้ำแข็งนะคะนะมันเป็นน้ำแข็ง ถ้าอย่างเงี้ยต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะแล้วมันถึงจะออก แล้วมันก็ค่อยๆละลาย เปิด heat แบบ ร้อนๆเลย
I decided we want to start.
Yeah โอเค แคนเพอร์ว่า ไปลองสตาร์ทรถกันดูนะคะ ฮึบ โอ้หิมะ ตึม เคาะก่อน พาไปดูกันนะ อึ๊บ วันนี้จะลองเอากุญแจอีกอันหนึ่งสตาร์ทเพราะว่ามันไม่ได้ใช้นาน ค่อนข้างมีปัญหา จะลองดูนะ ในรถนะคะ โอเค เบาเสียงก่อน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่ เสร็จแล้วเนาะ อันนี้เราก็จะเปิด เปิดอันนี้ เพื่อที่จะให้มันมีความร้อนที่กระจกนะคะ แล้วก็เปิดตัวนี้ที่ข้างหลัง มันก็จะเป่า ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปฉีดกัน อ้าวจะหมดแล้ว มันเป็นสำหรับ น้ำแข็งที่มันเกาะกระจกนะคะ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าเราเราว่ามันใช้แล้วมันมันเร็วดี มันจะละลายเร็วมาก ลองไปซื้อใช้กันดูนะคะ มันจะสำหรับ เวลาที่หิมะ ไม่ใช่หิมะน้ำแข็งเกาะกระจกเยอะๆแล้วเราใช้ตัวนี้ฉีดมันจะช่วยให้เร็วขึ้นไปลองฉีดกันดู อึ๊บ ปล่อยให้กุญแจมันดีเทคไว้ก่อน เพราะว่ามันกุญแจมันลืม เห็นไหมคะเราจะฉีด มันไม่ต้องฉีดก็ได้นะเพราะว่าเกิดสตาร์ทรถทิ้งไว้เงี้ยมันก็จะโอเคแต่ว่าถ้าเราอยากให้มัน ให้มันเร็วอ่ะ ไม่งั้นมันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่ะแต่ถ้าฉีดอันนี้ลงไปมันจะ มันจะเร็วขึ้น ไม่รู้มโนไปเองเปล่าวะ แต่ความรู้สึกว่ามันเร็ว เห็นไหมเมื่อกี้ฉีดไปเห็นไหม ละลายละ เริ่มละลายละ เห็นไหมดีกว่าเมื่อกี้อ่ะ คือถ้าเราฉีดไปสักพักหนึ่งมันก็ จะดีกว่า แล้วก็ช่วยได้นิดหน่อยอ่ะ แต่ส่วนมากฝรั่งก็ไม่ใช้กัน ไม่รู้ทำไม น้อยคนไม่ค่อยเห็นใครใช้นะ เห็นแต่แบบเขาก็ปล่อยมันอย่างนั้นแหละเขาสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็ละลายอะไรแบบนี้ แต่เราอยากให้มันเร็วบางทีแบบว่า ตื่นสาย ส่วนมากจะเป็นอะไรที่ตื่นสายแล้วก็ ไปทำงานไม่ทันนะเราก็จะอย่างนี้เลยฉีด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 ทิ้งไว้เดี๋ยวต้องเอาขวดใหม่มาเพราะขวดนี้หมดละ เราก็จะซื้อเก็บไว้ แล้วก็ฉีด ก็ฉีดไว้ ฉีดนิดหน่อยตรงนี้ไม่ค่อยมี เห็นไหมฝั่งนู้นน่ะเริ่มละลายแล้วเห็นไหม อ่าฉีดฝั่งนี้อีกหน่อยค่ะจะหมด ต้องไปเอาขวดใหม่มา ซื้อไว้เยอะ ตอนมันลดราคาก็ซื้อไว้เยอะเพราะว่ามันแพงอยู่นะขวดหนึ่งอะ ซื้อที่ แอโรพีนะมัน น้อยกว่านี้สี่ร้อยมิลลิลิตร หกสิบโคนแม่ก็แพงอยู่นะ สำหรับเราเราก็ว่ามันแพงอะ เพราะเราใช้เยอะ แต่บางคนเขาก็ไม่ใช้กัน เขาก็สตาร์ทรถแต่มันต้องสตาร์ทนานหน่อย หมด นี่นะคะ อันนี้ที่เขารีดเขาก็จะขูดแบบนี้เลยให้ดู เห็นไหม ถ้าเรารีบเราก็ต้องขูดอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าไม่รีบเราก็ปล่อยมันทิ้งไว้ได้ อย่างเช้าเช้ามาตื่นมาก็มาสตาร์ทรถก่อนเลย ก็จะขูดอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่รีบก็ สตาร์ททิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็ละลายนะคะ นี่ก็เริ่มละลายแล้วแหละ เพราะเราสตาร์ทรถไว้สักพักนึงแล้ว ก็เสร็จไปหนึ่งฝั่ง ยากอยู่นะ สำหรับคนเตี้ยอย่างเรา <laughs> มันไม่ถึงอ่ะ ถ้าชายก็ทำก็จะละเอียดนะ เขาจะแบบทุกซอกทุกมุมนะ แต่เราถ้าทำเราทำเราก็จะลวกๆนะ เพราะเราหนาว เห็นไหม น้ำแข็งกระเด็น ละเอียดละออค่ะ ละเอียดละออ ยังไม่เสร็จตรงนั้น ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง มันออกง่ายแล้ว เพราะเมื่อกี้เราฉีดสเปรย์ทิ้งไว้ มันเริ่มละลายแล้ว อีกอย่างเราเปิดฮีเตอร์ข้างในนะ มันก็จะออกง่ายแหละ นะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้สะอาดแล้ว ใช้ได้แล้ว เหลือฝั่งนี้ค่ะ นี่ก็เหลือนิดๆหน่อยๆ เราสตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งละ ให้ดูใกล้ๆนะ แข็งกระเด็นก่อน นี่ professional เลยนะเนี่ย โปรขูดน้ำแข็ง อ่า สะอาดแล้วค่ะละ เตรียมไปได้แล้ว ก็ใช้เวลาอยู่นะคะ เป็น สิบนาทีอะ อะ ตื่นสายไม่ได้อะหน้านี้ ตื่นสายแล้ว โอ้โห กว่าจะเอาน้ำแข็งออกนะ ถ้าเกิดหิมะตกนะ แต่ถ้าหิมะไม่ตกก็ ตีสักสิบนาทีได้ เพราะว่ามันไม่ต้อง มันก็แค่รอให้น้ำแข็งละลาย ก็ใช้เวลา นานอยู่ ขูดแบบเอาจริงเอาจังมากอะ โอเค เรียบร้อย พร้อมไป ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย